โอ้ ตั้งท่าแบบนั้นเหรอ
อยากลองดูมา แค่ลองปรับท่าก็ช่วยลดอาการเจ็บไหล่ได้แล้ว
โอ้โหรู้ได้ไงเนี่ยคุณรู้ผมเจ็บไหล่ด้วย
เริ่มกันเลยไหม
ได้เลยครับพี่เขย
พูดอะไรกัน พี่เขยเหรอ
ทันทีเลยครับ อย่างนี้นะครับ
อะไรของเขาเนี่ยเพิ่งรู้จักกันก็เรียกพี่เขยซะแล้ว <laughs> จริงๆเลย โอ้ย คุณลุง ดูเหมือนคุณจะสอนได้ผลมากเลยนะคะดันทำสถิติใหม่ได้แล้ว เขาฝากให้ฉันบอกพี่เขยว่าขอบคุณ ทำไมเอาแต่เรียกพี่เขยล่ะ
ทำไมล่ะ ไม่ดีเหรอ ไปพักเถอะครับ
ขอบคุณนะคะคุณลุง ฉันรู้ว่าคุณพยายามเพื่อฉัน
เพื่อตัวผมเองด้วยครับ ขอแค่น้องชายคุณดีขึ้น ถึงจะทำให้คุณอยู่ข้างกายผมได้ อีกอย่าง ผมเองก็อยากพบ คนในครอบครัวคุณด้วย
คุณลุงดูเหมือนคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะครั้งก่อนยังไม่ทันได้ทักทายดันก็ใช้พลังหายตัวกลับไปซะก่อนแต่วันนี้กลับเป็นฝ่ายเสนอขอเจอเองเล่นเอาฉันตกใจมากเลย ที่คุณพูดว่ามองเห็นจุดจบหมายถึงกลายเป็นคนแล้วใช่ไหมคะ
ผมก็หวังว่าอย่างนั้นครับ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。